เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์รายการหมอไม่จน กับผมหมอกาย หมอฟันที่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนมาขุดเหมือง ไม่ใช่เหมืองแร่แต่เหมืองบิตคอยน์
ฮ่าฮ่า หมอกอล์ฟนะคะ หมอ อี อาร์ สวยสดใสหัวใจคริปโต <laughs> วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องบิตคอยน์กันค่ะ แต่ไม่ใช่แบบยากๆนะคะ เราจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ที่ใครๆก็เข้าใจได้ค่ะ
ใช่เลย และสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามก็คือ White Paper ของ Bitcoin นั่นเอง
โอ้ย เอกสารขาวๆเก้าหน้าเนี้ยนะสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะหมอกาย
โอ้โห อย่าดูถูกนะน้องกอล์ฟ มันคือจุดเริ่มต้นของจักรวาลคริปโตทั้งใบ ถ้าไม่มีมัน ไม่มี Bitcoin ไม่มีบล็อกเชน ไม่มี เอ็น เอฟ ที ไม่มี Crypto Girl ฮะ
อุ้ยงั้นน้องขอสมัครเป็น crypto girl ก่อนเลยค่ะ
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง White Paper ของซาโตชิเนี่ยคือเหมือนแผนผังสร้างบ้านของระบบการเงินใหม่ทั้งใบ มันเขียนไว้เลยว่า Bitcoin เป็นเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบไม่ผ่านคนกลาง ไม่มีแบงก์ ไม่มีนายหน้า ไม่มีค่าธรรมเนียมแพงๆ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมออย่างพวกเราคะ หนูทำงาน อี อาร์ ยังไม่ค่อยได้ใช้บิตคอยน์เลย
เกี่ยวดิ คิดดูสิ ถ้าในอนาคตเรารับค่ารักษาด้วย Bitcoin ได้ แล้วราคา Bitcoin ขึ้นปุ๊บ ค่ารักษาหมายถึงทองคำดิจิตอลเลยนะ
หมอ อี อาร์ ก็ต้องเทรดด้วยนะคะ งั้นคนไข้ต้องรอให้หนูเทรดก่อนถึงจะเย็บแผลให้ได้ไหมคะ
<laughs> เอาจริงๆ ซาโตชิเขียนเอกสารนี้ตอน สองพันแปด นะ ตอน Hamburger Crisis เศรษฐกิจพังยับ มันคือคำตอบของการเงินที่พังจากระบบเดิม
อืม นั่นแปลว่า White Paper ไม่ใช่แค่อ่านขำๆ แต่คือการเข้าใจระบบใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการเงินจริง
ใช่เลย อ่านให้ลึกแล้วจะรู้ว่าบิตคอยน์ไม่ได้มีแค่ก้าวหน้า แต่มันมีน้ำหนักมหาศาลเหมือนฟันกรามซี่สุดท้ายอะน้อง
ๆ หนูว่าสำหรับมือใหม่เริ่มจากการอ่าน White Paper ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันไม่มีศัพท์เทคนิคเยอะ แล้วก็ไม่ได้ขายเหรียญอะไรเลยด้วยนะ
ถูกต้อง ไม่มีรัก ไม่มี scam มันคือจริยธรรมของคริปโตเลยนะน้อง
งั้นวันนี้ฝากไว้เลยค่ะ ก่อนจะเทรด ก่อนจะซื้อเหรียญ เปิดอ่าน White Paper สักก่อนนะคะทุกคน
อย่าเป็นหมอฟันที่เทรดคริปโต แล้วโดนถอนรากถอนโคนเพราะไม่อ่าน white paper ล่ะครับ
โอ้ยขำไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า หมอไม่จนพอดแคสต์อยู่กับหมอกาย
และหมอกอล์ฟค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ